สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหาเรื่องคุย World CEO ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงผู้บริหารหรือว่ามือปืนนะฮะที่ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจนะฮะแต่มีความสามารถอย่างมากแล้วก็ถือว่ามีรายได้มากเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าจะรู้ว่าเป็นใครเราลองไปเจอกับอีกสองท่านผู้ร่วมดำเนินรายการกับผมก่อนครับคุณอ๋อและคุณเหน่งสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละ
คุณผู้ชมครับ
มาดูกันว่าเป็นใครเห็นบอกว่าคนนี้ทีเด็ดจริงๆ
อืม อืม
ทีเด็ดมาก
เป็นผู้บริหารแบบว่ามือปืน
ไม่ไม่รู้อยู่ซุ้มไหนเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ซุ้มมือปืน
คนนี้อาบน้ำบ่อยมากนะ
ทำไมครับ
ทำไม
โอ้โหเนื้อหอมเนี่ย
เนื้อหอมด้วย
<laughs> ใช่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 เขา
<laughs> โอ้ จีบกันใหญ่เลย
มีแต่คนอยากจะให้ไปเป็น CEO บริษัทนั้นๆ
เอ
อืม
เพราะว่าฉายาเขาเนี่ยคุณรู้ไหมคืออะไร
อ ฉายาอะไรฮะ
มือพลิกประวัติศาสตร์ทางธุรกิจโอ้โห
อ่า
โอ้
ดูดูดูอ่าดูฉายาเขาซะก่อน
มือพลิกประวัติศาสตร์
อีกฉายาหนึ่งเขามือสังหารจากบราซิลนะ
โอ้โหไง
นี่
เป็นหนังสือการ์ตูนในประเทศญี่ปุ่นเลยนะคนนี้
นั่นเนี่ยโด่งดังใหญ่โตมาก
อันนี้เราเอามือปืนมาคุยกันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เขาเป็น CEO ที่แบบเก่งมากคนนี้
เขาเป็นใครคุณเองเขาเป็นใคร
อืม
Carlos
สลิมเฮลู
ไม่ใช่คาร์ลอส
ไม่ใช่ คนนั้นเจ้าของธุรกิจ
อ่าเคยพูดไปแล้ว
อ๋อ
Carlos Ghosn คนนี้
คน
Carlos Ghosn อ๋อ
อ่า
หน้าเขาเหมือนใครสักคนเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมนึกไม่ออก
เจ้าของ
มิสเตอร์บีน
นั่นผมไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้
ในภาค CEO ไงเขาหน้าเหมือนหน้าคล้าย
อ่า
Carlos Ghosn ไม่ใช่เจ้าของนิสสันแต่เขาคือมือบริหารของนิสสันเรโน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า
นะ
ใช่
ใช่
ครับและประวัติของเขาเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูประวัติของเขาก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมารวบรวมความคิดของเขากันครับ
หากเอ่ยถึงผู้บริหารระดับแถวหน้าของโลก คงต้องมีชื่อ Carlos Ghosn CEO ของนิสสันมอเตอร์ ซึ่งได้รับการยอมรับในฐานะผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่ค่ายรถญี่ปุ่นรายนี้เป็นอย่างมาก Carlos Ghosn เข้ามาเป็นผู้บริหารนิสสันมอเตอร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากที่บริษัทเรโนของฝรั่งเศสที่ Ghosn เป็น CEO อยู่นั้นเข้ามาถือหุ้นในนิสสันมอเตอร์ของญี่ปุ่น สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากภาวะที่เคยเป็นหนี้กว่า สองหมื่น ล้านเหรียญ Ghosn ก็ฟื้นฟูนิสสันทั่วโลกให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และดีขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสอง เป็นต้นมา ด้วยการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพของ Ghosn ที่ได้ฉายาว่าจอมลดต้นทุน ลดในส่วนที่ไม่สำคัญ แต่เพิ่มการลงทุนในเรื่องการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างรถยนต์รุ่นใหม่ๆมากกว่าเดิมสองเท่า ทำให้นิสสันเปลี่ยนจากภาพของรถแบบโบราณไม่ทันสมัยมาเป็นรถที่แสดงถึงความทันสมัย รูปทรงสปอร์ต และมีความไฮเทค เช่นเดียวกับคู่แข่ง จึงส่งผลทำให้การดำเนินงานเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมสองเท่าเช่นกัน นอกจากนั้น การเข้ามาปรับเปลี่ยนทุกอย่างของ Ghosn ทั้งซัพพลายเออร์ ดีลเลอร์ และระบบบริหารจัดการขององค์กร ก็ส่งผลดีทำให้นิสสันสามารถขายอะไรต่างๆในราคาที่ถูกลง และก็ได้พนักงานที่มีประสิทธิภาพการทำงานที่สูงขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ และก้าวต่อไปของนิสสันคือการดำเนินการด้านเทคโนโลยีใหม่ๆอีกหลายด้าน ที่จะกลายเป็นยานยนตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่ เฉกเช่นวิสัยทัศน์ของนิสสันที่ว่า เพิ่มพูนคุณภาพชีวิตของผู้คน
ไม่ไม่น่าเชื่อนะ
อือฮึ
Carlos Ghosn นะที่คุณเน่งบอกว่าหน้าเหมือนมิสเตอร์บีนเนี่ย
อืม
โอ้โห
ผมไม่ได้บอก <laughs> นะครับแต่เขาเก่งกว่าเยอะมิสเตอร์บีนนี่เขาอะไรเนี่ยก็ออกจะเฟ้อฟ้า
ไม่เป็นไรเขาเขาแซวกันแซวกัน เออแต่ฮาไง
คนนี้นี่เออคนนี้เก่งมากๆมีความเป็นผู้นำ
<laughs> อ่าฮะ
อืม
สูงมีความเป็นผู้บริหารที่แบบว่า
อืม
เด็ดเดียว
ถึงขั้นเออเด็ดเดี่ยวถึงขั้น
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเอาตา Carlos Ghosn เนี่ย
อ่าฮะ
ไปเป็นพระเอกในหนังสือการ์ตูนนะครับ
ใช
อ้าวธรรธรรมดาคือที่
่
เออ
ผมชอบเขาเนี่ยเพราะว่าผมชอบอะไรคุณรู้ไหม
อืม
ผมชอบวิสัยทัศน์ในการบริหารของเขา
อืมอืม
คือเขาคิดเขาคิดที่แบบว่าพัฒนาจากสิ่งที่ เป็นจินตนาการอะ
อืม
ที่คนอื่นแบบว่า ไม่คิดกันอะ
อ่า
อืม
เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์อย่างเช่นคือ สิ่งที่เขาทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นรูปธรรมเกินไปมันมันรู้สึกเออมันเป็นนามธรรมเกินไปเขาก็ทำให้มันรูปธรรมโดยโดยการที่เปลี่ยนแนวคิดจากรถที่ใช้พลังงานทั้งหมดอะ
นามธรรม อ่า
อ่า
ปรับเป็นยุคของไฟฟ้าทั้งหมด
ค่ายอื่นจะทำเป็นแบบตัว
อืม
demo ขึ้นมาแต่คนเนี้ยทำขายจริงเลย
อืม ถูกต้อง
นิสสันลีฟไง
นิสสันลีฟ
อ่า
ใช่ไหมแ
ใช่
ตอนนี้จะขายที่อเมริกาแล้ว
ต่ว่า อืมนี่คือการก้าวอีก step ของเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปตอนที่เขาเข้ามาที่นิสสันใหม่
อืม อืม
อือฮึ
ๆนั่นคือความหายนะเลยนะฮะ
อืม
อ่า
เพราะนิสสันนี่สูงมากนะครับแล้วเขาก็เข้ามาปรับปรุงนิสสันทำอะไรได้เดี๋ยวเราจะคุยต่อไปแต่ผมอยากรู้ว่า
อืม
ประวัติจริงๆของคุณ Carlos Ghosn เนี่ย
อ่า
เขา ดูแล้วไม่น่าเชื่อเป็นต่างชาติแล้วมาเป็นผู้บริหารสำหรับบริษัทญี่ปุ่นได้เนี่ย
คนนี้ชีวิตแบบเร่ร่อนมาก
เออเขา
อืม
ตอนนี้เขาตอนนี้เขาอายุห้าสิบแปดปี
เริ่มมาจากอะไร อ่า
อืม
เขาเกิดวันที่เก้ามีนาหนึ่งเก้าห้าสี่
อืม
อืม
เกิดที่บราซิล
เกิดที่บราซิล
ครับ
ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เลบานอน
อืม อืม
เลบานอน หนีหนีกระสุนอะไรเงี้ย
<laughs>
อ่า
ครับ
ไปใช้ชีวิตอยู่เลบานอนแล้วก็ไปศึกษาอยู่ที่ฝรั่งเศสที่ปารีสโอ้ใช้ชีวิต
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
แบบโอ้โหข้ามข้ามซีกโลกมาตลอดเลย
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนะบราซิลอเมริกาใต้
อ่า
อเมริกาใต้
ไปเลบานอนตะวันออกกลาง
อ่า
อ่าแล้วกระโดดไป
กลับมาศึกษาอยู่ที่ฝรั่งเศส
ยุโรป
กลับมาศึกษาฝรั่งเศส
อืม
อ่า
แล้วจับพลัดจับผลูมาเป็นผู้บริหารที่เก่งได้อย่างไรเนี่ย
โอ้ยตรงนั้นอ่ะเขาน่าจะสั่งสมประสบการณ์จนแต่เขาเก่งนะเหมือนเหมือนถ้าแบบเหมือนเราเราจะคิดเป็นเจ้าของธุรกิจแต่เขาเนี่ย เป็นผู้บริหารธุรกิจดีกว่าไม่ต้องหาเงินเลยแต่มีความสามารถอย่างเดียวก็หาเงินได้ละ
อืม
อืมอืม
เออ เออ
ตอนนี้รายได้ของเขาปีหนึ่งอ่ะสามร้อยสิบสี่ล้านต่อปี
ล้านบาท
ล้านบาท
ล้านบาทสามร้อยสิบสี่ล้านบาท
สามร้อยสิบสี่ล้านบาท
อ่ะไม่
ต่อปี
ต่อปี
ต้องไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยเราจะไปซื้อหุ้นเราต้องมาทำกิจการอะไรไม่มีความสามารถอย่างเดียวปิ้งจบเลย
เขามีแนวคิดของเขาซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกค่อยๆบอกไปทีละทีละ step step ว่าเฮ้ยเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้
เออ อืม อืม อืม
ตอนนี้ไปดูประวัติเขาก่อนกว่าที่เขาจะเติบโตมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยเขาทำยัง
อ่า
อืม
ไงบ้าง
ก่อนที่เขาก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่นิสสันเรโนเนี่ยเขาเคยเป็น
อืม
CEO อยู่ที่มิชลิน
มิชลิน
อืมยางรถยนต์
อ่า
อ่า
อืมอืม
ก่อนก่อนที่จะก้าวมามิชลินอ่าก่อนก่อนที่เข้ามานิสสันเรโนคือล่าสุดเนี่ยเป็นเป็น
อืม
CEO ที่มิชลิน
อืม
อืม
อ่าแล้วขณะเนี้ยพอเข้าเข้ามาอยู่ที่นิสสันเรโนเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นกรรมการอยู่ที่โซนี่ ไอ บี เอ็ม เป็นกรรมการอยู่ด้วยนะ
อืม อืม
อืมเสียเสียคนละร้อย
คิดดูเขา ทำไมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ถ้า
พระป่าแล้ว
ไม่ใช่สองพระป่าเออ
ถ้าเป็นประธานเนี่ยเสียพันหนึ่ง
ไม่ใช่
<laughs> ไปเป็นกรรมการบริษัทใหญ่ๆนะคุณอัลโก้โซนี่
อ่าฮะ
ไอ บี เอ็ม
อ่า
ก่อนจะกระโดดมานั่งเรโน
อืม
ชื่อเต็มๆเขานะ Renault-Nissan
อืมอืม
อ่า
เพราะว่าเขามาดูแลบริษัทนิสสันด้วย
อืม อืม
อืมแล้วไงต่อ
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนเชื่อถือเขาค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
นะครับเพราะว่านอกจากที่เขาจะเป็น ประธาน ของทั้งนิสสันประธานของทั้งเรโน
อ่า อ่าฮะ
อืม
สองบริษัทนี้ควบรวมกันแต่ว่าเขาก็แยกสายการผลิต
ใช่
อ่า
แยก
อืมใช่
มีการ
การทำงานกันอยู่
ใช่
ถือหุ้นข้ามข้ามกัน
การจัดการ
อืม
อ่ะนะแล้วทีนี้เขาก็ยังมาเป็นกรรมการ
อืม
อ่าฮะ
คือเป็นคนใช้หัวคิดทั้งอัลโก
อ่าฮะ
นะฮะโซนี่ ไอ บี เอ็ม อย่างที่คุณอ๋อบอกไป
อืม
อ่าฮะ
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ฝีมือจริงๆ
ฝีมือฝีมือ
ฝีมือจริงๆ
อืม
ประเด็นสำคัญก็คือว่าที่ทำให้คนเชื่อมั่นในตัวเขาเนี่ยมันเกิดจากว่าเขา มาปรับปรุง นิสสันได้
อ่านิสสันเนี่ยต้องเล่าเลยว่าการที่จะเป็น CEO จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามา เข้ามาปรับปรุงอะไรในธุรกิจโตโยต้าเนี่ยเอ้ยธุรกิจ
อืม
นิสสัน
ของญี่ปุ่นเนี่ยเออเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าเขามีรากฐานเป็นชาตินิยมไง
เออ
อืม
อืม
คือต้องทำให้เขามั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเกิดผลได้แต่โชคดีที่เขาเข้ามาในช่วงวิกฤตไง
อืม อืม
เราต้องมีการปรับตัวแต่ถ้าเข้ามาในช่วงธรรมดาเนี่ยคาดว่าน่าจะยากเพราะว่าคนญี่ปุ่นอาจจะไม่ยอมรับในแนวคิด
อืม
อืม
คืองี้คุณเด่นกำลังจะมองว่าเอ่อวิกฤตเนี่ย
อ่ามัน
มันสร้างโอกาสได้เหมือนกัน
อ่ามันเป็นโอกาส
อืม
มันมันสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ถ้าคุณเชื่อใจคือความเป็นชาตินิยมของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เข้มแข็งมาก
อ่าสูงมาก อืม
อืม
เพราะว่าอย่างสมมติถ้าคุณไปญี่ปุ่นคุณซื้อหนังสือพิมพ์อ่ะไม่มีใครเฝ้าคุณนะเขาเอาหนังสือพิมพ์หยิบมาได้เลยเหมือนเหมือนอเมริกาแล้วก็คุณก็เอาตังวางให้เขา
อ่า
อืม
คือทุกคนมีระเบียบวินัยใช้ชีวิตแบบมาตรฐานแต่คนไทยไม่ใช่
อืม ครับ
วางงั้นหาย
มีมีมีเหมือนกันบางมีคนไทยก็มีนะแต่
หาย
นะฮะ
น้อยเขาก็ใช้ความเชื่อใจ
เออ
อ่า
ครับผม
ก็มีบางเจ้าเคยดูรายการ
กำไรไหมกำไรไหม
อ๋อ
ก็กำไรนะ
อืม
อืม
เขาเขาก็ใช้ความเชื่อใจคนที่คนไทยก็มีจิตจิตใจดีเยอะผมว่า
อืม อืมอืม
อ่าฮะ
อ่า
ซึ่งไม่ใช่คุณ
นั่นไง ขวดหน้า
<laughs> ตลอด
ใช่ใช่เขาเขาก็ใช้วิกฤตตรงเนี้ยมาทำให้คนอื่นเหมือนอะไรพิสูจน์ตัวเอง
เออ
อือฮึ
เออ
ให้คนญี่ปุ่นรู้ว่าเขาสามารถพลิกวิกฤตครั้งนี้ได้
อืม ครับผม
จากขาดทุนกลายเป็นกำไร
อ่า
อืม
คือปีแรกเนี่ยพอพอเขาเข้าไปเนี่ยทุกคนคาดว่าอาจจะไม่มีกำไรแต่เขาสามารถทำกำไรขึ้นมาได้เป็น สองจุดเจ็ด พันล้านเหรียญนะหรือ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เลยปีแรกนะ
คือตอนนั้นเนี่ยขาดทุนเข้าไปเนี่ยมันวิกฤตอยู่ไง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อือฮึ
นะครับแล้วเขาก็ต้องเจอกับรถอะไรที่มันแบบขาดทุนเยอะแยะเขาเข้าไปเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น
อือฮึ
ปีเดียว
สามารถพลิกจากขาดทุนมหาศาล
ปีเดียว
อ่า
กลับมากลายเป็นกำไรได้เท่าไหร่
อืม
อ่า
นะฮะ
สองจุดเจ็ด พันล้านเหรียญ หรือหนึ่งจุด
สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญ
หนึ่ง หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ จากขาดทุนนะ
อ่า คือตอนนั้นเขาเรียกอะไร หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น operating
อ่ามาจิ
margin นั่นก็คือกำไรจากการดำเนินงานที่คิดเป็นอัตราแล้ว
อ่า
อืม
อ่า
พูดง่ายๆก็คือว่า ในส่วนของ ต้นทุนขาย
อ่า
เมื่อมาลบกับยอดขายราคาขาย
อืม
อ่าฮะ
อ่าออกไปเนี่ยมันก็มี margin อยู่แค่นั้นก็คือ
อ่า
หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะครับ
ช่วงนั้นช่วงวิกฤตของของนิสสันเลยปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เละเทะเลย อืม
ใช่
ช่วงนั้นเลยแต่เขาก็เลยโละทุกอย่างกระบวนการที่นิสสันเคยทำมาหมดรื้อใหม่
อืม
ขนาดมอเตอร์โชว์เขาไม่ไปนะเขาไม่ไปเลยเขาบอกว่าเลิกเลยมอเตอร์โชว์เขาไม่ไปเพราะว่าไปก็ขายไม่ได้คือมาทำรถให้ดีก่อนดีกว่า
เดี๋ยวนะสี่สิบแปดรุ่นใช่ไหม
อืม
ใช่
อืม
สี่สิบแปดรุ่น
กำไรอ่ะกำไรแค่สาม
อืม
ขายได้สามรุ่น
รุ่นอ่ะ
เออ
ที่กำไรนอกนั้นขาดทุนหมดเลย
อืม
เขาก็เลยมานั่งดูว่าเฮ้ยมันคืออะไรสายการผลิตเอ่อ
ปัญหา
dealer
อืม
supplier เป็นยังไงแนวคิดคืออย่างนี้ นิสสันในอดีตเนี่ยคือผมเป็นคนใช้รถนิสสัน
อ่าแต่ก่อน
ผม
อืม
จะแบบว่านิสสันเนี่ยจะ
ผมจะรู้
work มาก
เออ
ผมจะรู้ว่า
อือฮึ
คือด้วยดีไซน์ของนิสสันน่ะเชย
อืม
เชย
อืม
มันจะมาฉีกรูปแบบตอนที่เปลี่ยนกระบะ เปลี่ยนกระบะในเมืองไทยนะอัน
อืม
อ่า
นี้ผมพูดถึงนิสสันในเมืองไทยนะ
อืม
เปลี่ยนรูปแบบจากตอนที่กระบะนิสสันคุณดูนิสสันยุคก่อนๆเนี่ย
บิ๊กเอ็มมะ
บิ๊กเอ็ม
เป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
อ่าบิ๊กเอ็ม
เหลี่ยมเหลี่ยมแบบโอ้ยแต่มันทนมากเลย
เออ
อ่าแต่เครื่องเขาทนมาก
นะ เป็นรถที่ช่วงล่างดีมาก
ทั้งเครื่องทั้งเหล็ก
อ่า
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าเขาใช้ของดีมาก
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่ใช่
นิสสันเออตอนนั้นเนี่ย
แต่เขาพลิกทุกอย่างเลยคือ
อืม
คือด้วยด้วยดีไซน์ที่มันเชยอ่ะ
อือฮึ
Carlos Ghosn จัดการใหม่หมดเลยสั่งแผนก อาร์ แอนด์ ดี
เออ อาร์ แอนด์ดีคือ
วิจัย และพัฒนา
อ่า
จัดการใหม่หมดดีไซน์ออกมาใหม่หูยคุณเชื่อไหมรถที่ใช้อ่ะ
ออก
สวยเหมือนแบบข้างในภายในเนี่ย
อ่า
เหมือนกับรถเก๋งเลย
อือฮึ
ทั้งๆที่มันเป็นรถกระบะ
เป็นหกเกียร์คันแรกของประเทศไทยนะนิสสัน
อืม แล้วผมอะซื้อด้วย
โอ้โห
ผมซื้อใช้ด้วยผมขับ
ซื้อมือหนึ่งแล้วฮะ
ผมซื้อมือหนึ่งนะครับ
โอ้โหจะให้
โอ้โห
ขับมือเดียวอีกมือหนึ่งกำลังกินน้ำอยู่
เขาซื้อมา
ไม่ใช่
<laughs>
คือผมซื้อรถใหม่เลยแล้วแล้วผมรู้สึกว่าข้างในมันโอ่อ่าเหมือนแบบว่าเหมือนรถเก๋งเลยจาก
เออ อืม
อืม
นั้นผมก็ใช้กระบะมาโดยตลอดสิงรถบรรทุก
อืม ครับโชคดีที่ขาถึงนะ
อ่า
ขาถึงครับเนี่ยถึงคุณเหมือนกันนะ
อ่า
<laughs> เอาละอะไร
ผมไม่น่าหาเรื่องขอโทษครับ
โอ้จะปั่นจักรยานกันในรายการแล้วฮะ
แต่ผมรู้สึกว่านี่แหละนี่คือดีไซน์ที่เขาเปลี่ยน
เออ
อ่าฮะ
ครับ
ทำให้เปลี่ยนตามสไตล์เขาไง
เออ
ชิป
อ๋อใช่ชิป
อ่า ชิปนะเปลี่ยนนะ
ชิปชิปอย่างเดียวใช่ป่ะ
เปลี่ยนเกียร์ ชิปอย่างเดียว
อ่าอ่า ครับ
โอเค
คุณอย่าไปทำหล่นที่ไหน
เดี๋ยวผมก็ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราชิปกันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนนะฮะ
อ่าฮะ โอเคโอเค
พักสักครู่ก่อนครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันอีกครับไม่รู้ว่าขาคุณอ๋อจะถึงผมอีกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ